กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมก็ในส่วนของวันนี้นะครับผมท่านผู้ชม เราจะมาพูดถึงหลายๆเรื่องมากๆนะครับผมก็ถ้าคลิปยาวก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราพูดถึงคำถามจากคลิปที่แล้วก่อนนะครับผมที่ถามกันมาเกี่ยวกับว่ากางเกงที่ผมหมายถึงเนี่ยมันเป็นกางเกงอะไรนะครับผมที่เป็นที่ผมบอกว่าเป็นกางเกงยีนพับขานะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นกางเกงที่อยู่ในไอเซตร้านค้าโมโคเซตซาวเวจเวิร์กนั่นแหละนะครับผมแต่ว่า ผมเนี่ยเข้าใจผิดนะครับผมคิดว่ามันจะเป็นตัวอื่นแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นตัวนั้นนั่นแหละนะครับผมนะ ก็นั่นแหละก็มีคนบอกมาหลายๆคนนะครับผมว่าพี่มันเป็นเซต ดีเจalokหรือเปล่าหรือว่าเป็นเซตของลายสกอตแดงหรือเปล่านะครับผมก็จริงๆแล้วมันเป็นเซตในร้านค้านั่นแหละผมแค่จำผิดนะครับผมนะโอเคท่านผู้ชมแล้วก็ในส่วนของการประกาศผลซองควงนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาประกาศผลกันท้ายคลิปนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงเนื้อหากันก่อนนั่นเองนะครับผมในส่วนของเนื้อหาวันนี้มีแบบเยอะมากๆเลยนะครับผมก็คือจะมาสอนลงทะเบียนเซิร์ฟเวอร์ Advanced ด้วยนะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์ทดลองตัวใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่งปล่อยออกมาให้เราเนี่ยลงทะเบียนเลยนะครับผมเพิ่งสามารถลงได้ในส่วนของ เมื่อวานนะครับผมเพิ่งลงได้เมื่อวานเนาะแล้วก็จะมีเป็นรูปหลุดนะครับผมเป็นตัวแม็กซิมใหม่นะครับผมเป็นแม็กซิมร่าง2นะครับผมอันนี้ข่าวบอกมาว่าจะเป็นแม็กซิมร่าง2นะครับผมยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวละครใหม่หรือว่าจะเป็นแม็กซิมร่าง2นะครับผมเนาะก็นั่นแหละนะครับผมแล้วก็มีคนบอกมาว่าท่าทาง สามารถรับได้แล้วนะครับผมในส่วนของกิจกรรมสปายพังนะครับผมเนาะแล้วก็ตู้ EVO สปายพังใหม่ก็ได้เข้ามาแล้วด้วย นะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปทำอะไรกันก่อนดี เราไปสุ่มก่อนดีกว่านะครับผมเห็นบอกว่ามีตู้เข้ามาแล้วนะครับผมเป็นตู้สปายพังเนาะเห็นบอกว่าตู้มันแปลกๆนะครับผมนะก็คือตู้ตัวนี้เลยนะครับผมเป็นเซต EVO ใหม่ที่เราเคยรีวิวกันไปเลยนะครับผมเนาะ อ่ะกดเข้าไปเลยดีกว่านะครับผมนะไหนๆก็จบแล้วดูไปเลยนะครับผมเนาะสังเกตไหมครับท่านผู้ชมว่าตู้มันแปลกๆก็คือมันมีเซตที่ใช้พิมพ์เขียวเยอะมากที่สุดเนี่ย มาอยู่ในช่องด้วยนะครับผมเนาะก็เห็นมีคนบอกมานะครับผมพี่คาตานะมันอาจจะอยู่ในตู้ซึ่งผมก็บอกไปแล้วนะครับผมว่าคาตานะเนี่ยโอกาสน้อยมากๆนะครับผมที่จะอยู่ในตู้เพราะว่า มันตั้งแต่มีคาตานะตัวที่อยู่ใน EVO ก็คือคาตานะซามูไรตัวน่าจะตัวแรกหรือตัว2นั่นแหละไม่แน่ใจน่าจะเป็นตัวแรกนะครับผมเนาะ ก็ไม่หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีของแรที่เข้ามาในตู้ EVO อีกเลยนะครับผมนอกจากพิมพ์เขียวแล้วก็ลูกแก้วหินแปลงร่างแล้วก็ของเกลือต่างๆนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของ เซตใช้พิมพ์เขียวนะครับผมก็เรียงตามที่เราเคยพูดถึงกันไว้เลยนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันเลยนะครับผมว่ามันจะได้จริงๆหรือเปล่าในส่วนของไอ้2ช่องนี้นะครับผมที่เป็นเซตที่ใช้พิมพ์เขียวเยอะมากที่สุดนะครับผมเนาะจัดไปเลยครับผม5ใบนะฮะ มาเลยครับผมจังหวะนี้ยังไง มาครับผม กดแบบไม่ได้ตั้งตัวปุ๊บ มาครับผมไม่มานะฮะจัดไปครับผมอีก270เพชร มาไหมครับไม่มานะฮะ เกลือพอตัวนะครับผมนะเฮ้ย มาแล้วครับผม ได้พิมพ์เขียวมาแล้วครับผม1อันนะฮะ3ครั้งได้1อันนะครับผมถือว่าคุ้มอยู่นะ จัดไปครับผม ได้มาอีก1อันแล้วครับผมต่อเนื่องเลยครับผม ไม่ได้เลยครับผมจังหวะนี้ ได้แล้วครับผมโอ้เราเหลือลูกแก้วอีกลูกเดียวเราก็ได้แล้วนะฮะ ถือว่าออกง่ายอยู่พอสมควรเลยนะครับผมนะแต่ลูกแก้วเนี่ยมันน่าจะออกยากหรือเปล่า เอ้ยท่านผู้ชมเอาละพิมพ์เขียวออกง่ายนะครับผมแต่ เอ้ยไม่ใช่พิมพ์เขียวออกง่ายแต่ว่าลูกแก้วออกยากนะฮะ ยังไงครับจังหวะนี้สุ่มไปรัวๆสุ่มไปรัวๆ โอ้โหลูกแก้วออกที2ลูกเลยครับผมจัดไปนะครับผมเราสามารถแลกเซตสูงสุดได้แล้วนะครับผมก็จัดไปเลย สั่นรัวๆเลยครับผมนะ <laughs> ได้มาแล้วนะครับผมในส่งเซตแมกมาโบนหรือว่ากระดูกแมกมานั่นเองนะครับผมก็จะแหลกๆนิดนึงนะฮะ <laughs> ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะจะไปครับผมนี่สวมใส่ไปเลยนะครับผมแยกได้4ชิ้นนั่นเองนะครับผมเนาะผมแลกตัวนี้ได้อีกปะไม่เป็นไรนะครับผมในส่วนของ เราเหลือลูกแก้ว1อันนะครับผมแล้วก็พิมพ์เขียว1อันนะครับผมนี่เลยนะครับผมโหเข้ากับคาตานะไฟมากๆนะท่านผู้ชม ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมในส่วนอันนี้เนาะก็ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปรับท่าทางนะครับผมเป็นท่าทางฟรีเลยนะครับผมเป็นในส่วนของกิจกรรมวันที่16นั่นเองนะครับผมรับได้ถึงวันที่17เวลา ตี 3:59นะครับผมเนาะท่าเต้นก็จะมีเป็นท่าเต้นโบกสะบัดนะครับผมท่าเต้น moon flip แล้วก็เต้นไปด้วยกันเถอะนะครับผมแล้วก็ Baby Shark เลยนะครับผม Baby Shark นี่ก็คือแต่ก่อนเนี่ยคือ rare มากๆนะครับผมเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เนี่ยก็น่าจะควรแลกเป็นBaby Shark นะครับผมก็สามารถเลือกได้1อันนะครับผมก็จะแลกได้ผมเอาเป็นอะไรดีท่านผู้ชมเอาเป็น ผมยังไม่มีเป็นโบกสะบัดนะครับผม moon flip เนาะที่ยังไม่มีคือ2อันนี้นะครับผมขอแลกเป็น moon flip แล้วกันนะครับผมกดรับไปเลยได้แล้วนะครับผมในส่วนท่าเต้น moon flip ก็คือท่าเต้นตีลังกานั่นแหละนะครับผมเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของตู้อีโวนะครับผมที่มีการ เพิ่มเป็นตัวที่ใช้พิมพ์เขียวเยอะมากที่สุดเนี่ยลงมาในตู้ด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะก็ในส่วนของตู้สุ่มนะครับผมวันนี้มีการลดราคาด้วยนะท่านผู้ชม ก็คือลดตัวนี้นะครับผมเป็น Weapon Royale เหลือ 400 เพชรนะครับผมก็คือถ้าสุ่ม1ครั้งก็คือ 40 นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ตู้โกเนี่ยเหลือ20นะครับผม20 เหรียญหรือว่าถ้า 10 ครั้งก็เป็นเท่าไหร่ล่ะ200นะครับผม200 เหรียญเนาะแล้วก็ตู้ diamond ก็ลดด้วยนะครับผมเป็น 40เนาะก็ถ้า 10 ครั้งก็ 400 นั่นเองนะครับผมเนาะอันนี้คือผมยังไม่ได้สุ่มนะคือผมไม่อยากได้ไอ้ตัวเนี้ยนะครับผมเนาะโอเคท่านผู้ชมก็ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะไป พูดถึงการสมัคร Advanced Server กันเลยนะครับผมว่ามันจะเป็นลักษณะประมาณไหนและจะลงทะเบียนได้แบบไหนนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าการสมัครนะครับผมการลงทะเบียนเซิร์ฟเวอร์ Advanced ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมก็สังเกตจากหน้าเว็บเลยนะครับผมว่ามันเป็นเซต EVO ตัวใหม่เลยนะครับผมก็คือเป็นเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับผมเนาะก็เมื่อเข้ามานะครับผมจะมีให้เราเนี่ยล็อกอินนะครับผมเป็น Facebook แล้วก็จะมีไทม์ไลน์ในการสมัครนะครับผมจะมี 2 รอบด้วยกันนะครับผมรอบแรกก็คือการสมัครในวันที่ 15 ถึงวันที่ 20 นะครับผมแล้วก็รอบที่2เนี่ยจะเป็นในส่วนของวันที่ 21 ถึงวันที่ 24 นั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวผมจะลงสมัครเป็น Facebook ไปเลยแล้วกันนะครับผมโอเคครับท่านผู้ชมก็จะเข้ามาหน้านี้เลยนะครับผมเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีให้เราเนี่ยใส่ full name นะครับผมเป็นอีเมลนะครับผมแล้วก็ phone number เลยนะครับผมกรอกเสร็จก็กด join now ได้เลยนะครับผมโอเคครับท่านผู้ชมเมื่อท่านผู้ชมกด join now ไปแล้วนะครับผมมันก็จะเด้งมาหน้านี้เลยนะครับผมก็คือเป็นหน้าดาวน์โหลดนั่นเองนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับผมจะสามารถดาวน์โหลดได้ในวันที่ 20 นั่นเองนะครับผมก็ตามนี้เลยเนาะหากใครดาวน์โหลดได้นะครับผมก็จะเป็นปุ่มสีเขียวนั่นเองนะครับผมเขาบอกว่า for Android only นะครับผมก็คือสำหรับ Android เท่านั้นนั่นเองนะครับผมก็จะมีให้รายงานบั๊กเพื่อรับ diamond ด้วยนะครับผมในส่วนของตรงนี้เนาะก็เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับ Server Advanced กันดีกว่านะครับผมสักครู่นะท่านผู้ชมในส่วนของ Server Advanced นะครับผมเรามาทำความรู้จักกับ Server Advanced กันดีกว่านะครับผม Server Advanced คืออะไรนะครับผม Server Advanced นะครับผมเป็นโปรแกรมที่ผู้เล่นสามารถทดลองคุณสมบัติใหม่ล่าสุดที่ยังไม่ได้เปิดตัวใน Free Fire เซิร์ฟหลักนั่นเองนะครับผมเนาะ การล่าสัตว์หรือว่าการรายงานบั๊กและข้อเสนอแนะนะครับผมก็ผู้เล่นเนี่ยจะสามารถช่วยในการค้นหาหรือว่ารายงานบั๊กใน Free Fire Advanced Server และให้ข้อมูลเกี่ยวกับคุณสมบัติใหม่ด้วยนะครับผมก็จะสามารถรายงานบั๊กแล้วก็ได้รับเพชรแบบฟรีๆเลยนะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนของกฎระเบียบนะครับผมผู้เล่นจะสามารถอะไรเนี่ยผู้เล่นที่ประสบความสำเร็จในการลงทะเบียนนะครับผมในการในระหว่างวันที่ 15 ถึงวันที่ 24 นะครับผมจะได้เข้าร่วมทดสอบ Free Fire Advanced Server นะครับผมคุณจะสามารถเข้าสู่ระบบ ใน Advanced Server เนี่ยโดยใช้บัญชี Facebook ที่คุณใช้ในการลงทะเบียนบนเว็บไซต์นี้เท่านั้นนะครับผมก็ในส่วนของรูปฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นในส่วนของรูปของเซตสิทธิ์ขั้นสูงถัดไปก็คือเป็นจิ้งจอกขาวนั่นเองนะครับผมได้เคยรีวิวไปแล้วนะครับผมแต่ว่าผมจะมารีวิวอีกรอบหนึ่งเมื่อผมมั่นใจในส่วนของ Pre-order หรือว่าจองล่วงหน้าแล้วนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวต่อไปเราไปดูเป็น ตัวรูปหลุดนะครับผมเป็นแม็กซิมร่าง2กันดีกว่านะครับผมไปดูกันเลยครับผม โอเคครับท่านผู้ชมและนี่ก็จะเป็นในส่วนของประกาศนะครับผมประกาศการลงทะเบียนเซิร์ฟเวอร์ Advanced นะครับผมที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับผมเขาจะมีปล่อยรูปหลุดตัวนี้ออกมาด้วยนะครับผมซึ่งข่าวได้หลุดออกมาแล้วนะครับผมว่าเป็นแม็กซิมร่าง2นะครับผมโดยการเปรียบเทียบจากรูปนี้เลยนะครับผมก็สังเกตจากหน้าตานะครับผมก็มีส่วนคล้ายกันอยู่บ้างนะครับผมก็คืออันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่าผมก็คิดว่ามันน่าจะโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงนะครับผมเพราะว่าตัวละครตัวถัดไปเนี่ยมันคือลูคัสนะครับผมที่ผมได้เคยรีวิวไปเลยเนาะนะครับผมนั่นแหละใครที่ยังไม่ดูเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปตัว i ไว้ให้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรูปเปรียบเทียบนะครับผมว่าจะเป็นในส่วนของแม็กซิมร่าง2ซึ่งแหล่งข้อมูลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเชื่อถือได้มากๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันในเซิร์ฟ Advance นะครับผมว่ามันจะเป็นแม็กซิมร่าง2จริงหรือเปล่านั่นเองนะครับผมโอเคครับท่านผู้ชมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการสอนสมัครนะครับผมลงทะเบียนเซิร์ฟเวอร์ Advance นะครับผมก็ ผมยังไม่แน่ใจว่าผมจะเข้าได้หรือเปล่านะครับผมในส่วนของเซิร์ฟ Advance รอบนี้นะก็ต้องมารอดูอีกทีนะครับผมเนาะโอเคท่านผู้ชมก็ต่อไปนะครับผมมีเกี่ยวกับ การเติมเกมนะครับผมเติมเกมโดยผ่าน AirPay นะครับผมแล้วก็ตู้บุญเติมมาแนะนำท่านผู้ชมนะครับผมแบบว่าเป็นการเติมแบบไม่เสียค่าธรรมเนียมนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาฟังขั้นตอนกันนะครับผมเนาะในการเติมนะครับผมก่อนที่เราจะมาประกาศผู้โชคดีกันนะครับผมโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปฟังในส่วนขั้นตอนกันเลยนะครับผมไปฟังกันเลยครับผมโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าเว็บ airpay.in.th เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกิจกรรม AirPay ที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้เลยก็คือเป็นการเติมเกม Free Fire ด้วย AirPay นะครับผมโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องผูกบัตรนะครับผมก็เติมได้เพียงแค่คุณไปที่ตู้บุญเติมนะครับผมแล้วก็เติมเงินเข้า wallet AirPay เลยนะครับผมแล้วก็พิเศษนะครับผมยังสามารถคืนค่าธรรมเนียมสูงสุดและคุ้มสำหรับการเติมเกมมากที่สุดด้วยนะครับผมเนาะระยะเวลากิจกรรมก็จะเป็นในส่วนของวันที่ 7 ถึงวันที่31นะครับผมเท่านั้นนะครับผมนะ7ถึง31 เท่านั้นนะครับผมก็คือแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับผมในการคืนค่าธรรมเนียมนั่นเองนะครับผมขั้นตอนก็ง่ายๆนะครับผมเพียงแค่คุณไปที่ตู้บุญเติมนะครับผมที่ใกล้บ้านหรือว่าสาขาที่สะดวกนะครับผมก็เริ่มที่กดที่ตู้เลยนะครับผมก็เขาบอกว่านะครับผมกิจกรรมนี้เนี่ยจะไม่สามารถเติมที่ตู้หน้าเซเว่นได้นะครับผมเนาะก็หาตู้ที่มันใกล้บ้านท่านนั่นแหละนะครับผมถ้ามันใกล้เซเว่นคุณก็ไปซื้อเป็นบัตรในเซเว่นเติมเอาดีกว่านะครับผมเนาะมันจะง่ายกว่านะฮะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับผมเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมขั้นตอนต่อไปเลยก็คือเลือกเติม wallet หรือว่าซื้อและซื้อรหัสบัตรนะครับผมเมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมีให้เราเนี่ยกดยืนยันนะครับผมเสร็จแล้วก็กดเติม wallet นั่นเองนะครับผมแล้วก็เลือกที่ AirPay นะครับผมหลังจากนั้นก็กดหมายเลขโทรศัพท์ของเรานะครับผมที่สมัคร AirPay ไว้นะครับแล้วก็กดตุ่มยืนยันไปเลยกดปุ่มดีกว่านะครับผมนะแล้วก็เลือกจำนวนเงินนะครับผมแล้วก็กดยืนยันไปอีกหนึ่งรอบนั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมฝากตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยด้วยนะครับผมเพื่อที่จะ ไม่เติมผิดนั่นเองเนาะก็เสร็จแล้วก็ทำการชำระเงินแล้วก็ใส่เงินเข้าไปในตู้เลยนะครับผมก็แค่นี้ก็จบแล้วนะครับผมในส่วนของการคืนค่าธรรมเนียมนะครับผมเขาจะคืนมาในการที่เราเติมเข้าไปแล้วเติมเข้าไปใน wallet แล้วนะครับผมเขาจะคืนค่าธรรมเนียมที่เราเนี่ยจ่ายไปก่อนนั่นเองนะครับผมก็คือตอนแรกเนี่ยเราต้องจ่ายค่าธรรมเนียมไปก่อนนะครับผมคือเขาจะคืนมาให้ใน wallet นั่นเองนะครับผมก็เพียงแค่นี้คุณก็จะได้ค่าธรรมเนียมคืนมาแบบฟรีๆเลยนะครับผมก็คือแบบเหมือนคุณเติมเกมแบบไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเลยนั่นเองนะครับผมก็จะมาแนะนำประมาณนี้ในส่วนของการเติมเข้า AirPay นะครับผมผ่านตู้บุญเติมนั่นเองนะครับผมโอเคครับท่านผู้ชมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องราวของในวันนี้นะครับผมไม่รู้ว่าคลิปนี้เนี่ยจะยาวสักเท่าไหร่นะครับผมเนาะก็ขออภัยด้วยนะครับผมถ้าหากว่ามันยาวเกินไปนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาประกาศผู้โชคดีกันเลยนะครับผมก็ขึ้นชื่อตามนี้เลยนะครับผมก็ยินดีนะครับผมกับผู้โชคดีด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ปักหมุดไว้ให้นะครับผมในขั้นตอนในการรับของรางวัลก็ ให้ inbox นะครับผม inbox มาทางเพจของ Mark AP นะครับผมไม่ต้อง inbox มาทางเพจFacebook ส่วนตัวผมนะครับผมเดี๋ยว inbox ไปทางเพจเลยนะครับผมแล้วก็เมื่อ inbox ไปแล้วนะครับผมก็ให้มาคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ปักหมุดในคลิปนี้นะครับผมว่าทักไปแล้วนั่นเองนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะตอบใน inbox ในเพจเองนะครับผมนั่นเองนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของขั้นตอนการรับรางวัลก็ใครที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับผมเพราะว่าผมมาแจกเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมเนาะโอเคท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันหากใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าท่านผู้ชมบ๊ายบายจุกรู